โอเค สดอยู่นะฮะตอนนี้ เราเล่นเกม Eyes เราเล่นเกม Eyes วันนี้ก็ไลฟ์อีกแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกผีตัวอื่นเลย เราจะมาปลดล็อกกันในวันนี้ มันร้ายไป ผมเซียนแล้ว โอ้ยเมาส์ช้ามากเลย โอ้วันนี้ก็เร็วเกิน ประมาณนี้ ผมจำได้ว่าในโหมดนี้ ผมจำได้ว่าในโหมดนี้ผีจะเดินเร็วมาก ไอ้ที่มีภาพลายๆที่ไม่ชัดหน่อยก็ <coughs> ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ลืมเลย แป๊บนึงนะครับ เราสักครู่ การไลฟ์อาจจะติดขัดนิดหน่อย โอ้ยผีมาบ่อยจังเลย ผมกำลังบันทึกหน้าจอคอมไปด้วย เพื่อจะได้ดูแชท โอเค มาเรามาดูแชทเพื่อนๆพร้อมกัน ผมกดลดหน้าจอไม่ได้ครับ ผีมาแล้วนะฮะ ไป ทุกคนอาจจะไม่เห็นแชทผมนะ เพราะผมกดลดหน้าต่างออกไม่ได้ ได้ละ <coughs> มันอาจจะมีการดีเลย์สักครู่นะครับ ผีจะเดินเร็วมาก โอ้ยไม่มีอะไรเลย แต่เราไม่เสี่ยง แป๊บหนึ่ง ระหว่างรอพิมพ์แชทไปด้วย มาแล้วเหรอ โอ้ยมาแป๊บเดียว โอเคไปละ ซึ่งผมจะไลฟ์ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง อยู่ข้างบนเราลงล่างครับแต่ เราไม่อยากลงล่างเราอยากขึ้นบน ทำไงดี ก็มาดูผมไลฟ์สดได้นะ เปิด ห้องน้ำมา เปิดไฟ เปิดส้วม หมดฝันร้ายมันจะได้เหรียญเยอะ เร็วๆเครื่องปริ้นเอกสาร อือฮึ ดูกุญแจห้องใต้ดิน เรา รอผีมา โอเค มันไปละ อุ้ย โอ้ย เกมจะโอเวอร์แล้วเนี่ย เก็บถุงเยอะๆ เผาเทียนด้วย มีเลื่อยอยู่ใช่ไหม ผีมาละ วิ่งเข้าประตู อยู่บน มันกำลังจะออกมาแล้วรีบไป อุ้ยเกือบ โอ้ยลุ้น โอ้ย ฮ่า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 ไม่ได้กินแล้วหรอก โอ้ my god วิ่ง ตกใจหมด โอ้ย เอาใหม่ เปลี่ยนเกมเลย เล่นวิดีโอดีกว่า ตกใจมากเมื่อกี้ เอาตัวนี้แหละ ว่าจะมาเล่นเกมผีสักหน่อย ไม่เล่นแล้ว ตกใจผีมา ใช่ยังอัดอยู่นะ โอ้ยโอเค เรามาเล่นในเกมนี้ก่อน อันปาก้ามานี่ อันปาก้ามาเป็นอาหารฉัน ตกใจหมด โอ้ตกใจมาก เมื่อกี้ตกใจจริง เราจะสร้างเป็นออบบี้เล็กๆ ทุบอันนี้ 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 โอ้เอาทุบไปสองอัน ไม่เต็ม ทุบ อันนี้ อันนี้ โอเค นี่ไง เอ้ยล่วง ไม่มีบันไดให้ปีนอ่ะ อ่ะฮะ มาเริ่มใหม่ก็กระโดดออบบี้เหมือนกัน ขอใช้นก บินขึ้นไปก่อน ไม่ได้เป็น อ่ะ ลองดู แป๊บนึง โอเคได้ละ กระโดด ถึงไหมนะ ไม่ถึงอ่ะ เอาไงดี มันอาจจะสูงไป เฮ้ยมันกระโดดไม่ผ่าน อ่ะ กระโดดขึ้น บล็อกหนึ่ง กระโดดขึ้นอีกบล็อก อันนี้ ทีนี้เราก็ขึ้นมาเล่นออบบี้ได้ เฮ้ยล่วง เราคือผู้พัฒนา หนึ่ง อือฮะ checkpoint อ่ะ อ่ะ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  อ่าฮะอ่าฮะ ไป ไป ต่อไป น้ำแข็ง อยากรู้ว่าน้ำแข็งลื่นไหม โอ้ลื่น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 น้ำแข็งลื่น ลบอันนี้ ตึกตึก อ้าวเฮ้ย ต่อยาวมาเลย อ่ะน้ำแข็งหมดแถวนี้ ต่อไปเลี้ยวมาด้านนี้ มีสองทาง ส่วนทางนี้ ทุกทางเชื่อมกันหมด รู้ไหมว่าทางเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ละ อันเนี้ย มันก็มาเชื่อมกันอยู่ดี เพราะฉะนั้น3ทางก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเลือกหรอก แต่ อุปสรรคไม่เหมือนกันนะ ลบพื้นวางนี่ ลบพื้น วางนี่ แค่นี้ แล้วก็ลองมากระโดดเองดู มันต้องดูอย่างนี้มันถึงจะดูง่าย แต่รำคาญชื่อมากเลย อุ้ยนี่ขนาดแบบ checkpoint ตรงนี้เลยแล้วกัน กระโดดนะกระโดด ลืมไปเราต้องสร้างบ้านด้วย งั้นเราทำโครงสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกัน สร้างตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน ให้พอกินพออยู่พอ ไม่ต้องอลังการ เอาไม่ใช่วางผิด น่าจะได้ละคง เดี๋ยว โอ้ต้องเริ่มติดคบเพลิง คบเพลิงแป๊บนึง ขอโครงให้ได้ก่อน ตรงนี้ คบเพลิง ใช่นี้ไหม อันนี้หน้าต่าง อ่ะ น่าจะใช่อันนี้ ไม่ใช่ อาจจะต้องป้อนชื่อไอเทมแทน ไฟ นี่คบเพลิง อ่ะ สว่างดีหน่อย จุดเยอะๆ จุดทุกบล็อกไปเลย 3-4 บล็อกตรงนี้เนี่ย ต้องใช้ประตูด้วย อะไรเนี่ย อะไรนักหนาก็ไม่รู้ สร้างบ้าน เอาสร้างทางใต้ดินด้วย ลงไปลึกๆหน่อย นี่ทำไมเจอห้องแบบนี้ นี่ไงเข้ามาในบ้านละ ติด อือฮึ เดี๋ยวเราค่อยวางประตู ไม่ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน